เฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือจังหวัดในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะต้องรับมวลน้ำนะคะเพราะว่าจากการระบายน้ำมาที่เป็นน้ำเหนือตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเกาะติดสถานการณ์แล้วก็ผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาค่ะก็ไปอยู่ที่บริเวณเขื่อนพระราม 6นะคะซึ่งจุดนี้ก็จะรับน้ำมาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังคงมีการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะชาวบ้านบางส่วนต้องใช้วิธีอพยพแล้วอพยพไปพื้นที่ปลอดภัยกันก่อนนะคะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของปัญหาขยะไปเจอขยะจำนวนมากเลยค่ะที่อยู่บริเวณเหนือเขื่อนสำคัญเลยเพราะว่าส่งผลกระทบกับการเรื่องของการระบายน้ำด้วยนะคะสถานการณ์ล่าสุดที่เขื่อนพระราม 6 ค่ะคุณอัศนัยปัญญามังนะคะตอนนี้พร้อมรายงานมาจากเขื่อนพระราม 6 ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลายพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักนั้นหลายพื้นที่ขณะนี้ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นวงกว้างนะครับสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่เป็นกังวลมากที่สุดก็คือปริมาณน้ำกลัวจะซ้ำรอยน้ำท่วมใหญ่เมื่อครั้งปี 54 อย่างจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้ก็คือที่บริเวณวัดสตือพุทธไสยญาตินะครับถัดมาจากท้ายเขื่อนพระราม 6 ขณะนี้มีการปักธงแดงอยู่นะครับแล้วก็มีการระบายน้ำในวันนี้ราวๆประมาณ760ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก่อนหน้านี้อย่างจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ให้เห็นในขณะนี้จะเห็นนะครับว่าอันนี้คือแม่น้ำป่าสักที่ขณะนี้ได้มีการเอ่อล้นเข้ามาท่วม บริเวณพื้นที่สองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกไปจุดนี้เดิมเมื่อ3วันก่อนหน้านี้นะครับชาวบ้านที่อยู่ถัดไปนั้นก็คือชุมชนท่าน้ำวัดสตือได้มีการขนของย้ายสิ่งของมาหนีน้ำแต่ขณะนี้จะเห็นว่าระดับน้ำได้ท่วมพื้นที่เต็มทั้งหมดแล้วส่งผลทำให้ประชาชนเนี่ยต้องมีการขยับขยายและก็ย้ายไปอพยพเพื่อไปอยู่ในพื้นที่ชั่วคราวที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ ชุมชนท่าน้ำวัดสตือซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำป่าสักท้ายเขื่อนพระราม 6 เขตพื้นที่อำเภอท่าเรือชุมชนแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นชุมชนแรกๆที่จะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะหากมีการปักธงแดงระบายน้ำออกมามากด้วยสภาพที่พื้นที่รุ่มต่ำขณะนี้30หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมทั้งหมดในวันนี้นะครับได้เห็นชาวบ้านหลายคนได้เดินทางกลับมาดูบ้านด้วยความเป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สินเนื่องจากก่อนหน้านี้บางบ้านอาจจะขนย้ายไม่ทันก็ได้บอกกับทีมข่าวว่ารอบนี้น้ำมาเร็วมากก็ได้แต่ภาวนานะครับอย่าให้เหมือนกับปีท่วมใหญ่ในปี 54 ครับ
มาเร็วแป๊บเดียวเองอ่ะ ก็เหมือนไอตอน54อ่ะ น้ำอยู่บันไดชายท่าวัดน่ะ14ขั้น พอเที่ยงคืนถึงเตียงแล้วอ่ะหูเร็วมากน้ำมาเร็วมากคืนนี้คงเข้าไปข้างในละเพราะที่ตรงนี้มันสูงอ่ะกลัวจะเหมือน54อย่างเลยถ้า54ได้แย่เลยข้าวของเสียหายหมดร้านเหล็กเอาไม่อยู่เลยน่ะ ต้องหาอะไรต่อขึ้นอีก
เร็วค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าตอนแรกเลยที่ท่วมเก็บขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือกะว่าไม่ถึงแน่นอน แล้วแค่ภายในวันเดียวขึ้นมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียวเลย ก็คือขนภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องรีบไป พอเช้ามาคือท่วมเลย
<laughs> ทีมข่าวได้ไปดูที่บริเวณเหนือเขื่อนพระราม 6 นะครับหนึ่งในปัญหาสำคัญที่อาจจะมีส่วนต่อการเรื่องของระบายน้ำนะครับก็คือเรื่องของวัชพืชผักตบชวาและก็ขยะต่างๆที่ลอยมาตามน้ำเป็นจำนวนมากเพื่อไม่ให้เป็นการกีดขวางทางน้ำแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้มากที่สุดนะครับทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการเร่งมาเก็บขยะส่วนนี้ออกไปเพื่อเปิดทางน้ำในการระบายให้มากที่สุด และก่อนหน้านี้เองครับทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ในส่วนของตำบลบางชะนีอำเภอบางบานซึ่งเป็นชุมชนที่อาศัยเรียงรายอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งตรงนั้นจะเป็นอีกแม่น้ำหนึ่งสายสำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ครับได้พาทีมข่าวนะครับพายเรือเข้าไปสำรวจสภาพความเป็นอยู่ด้านในพบว่าบ้านเรือนกว่า 160 หลังคาเรือนได้รับผลกระทบถูกน้ำท่วมและสูงมานานเกือบ 2 สัปดาห์ส่วนใหญ่นะครับท่วมเกือบถึงพื้นชั้น 2 ของตัวบ้านอีกประมาณไม่ถึง 1 ฝ่ามือครับก็ระดับน้ำจะสูงเท่ากับเมื่อน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 54 ชาวบ้านนะครับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือจำเป็นต้องนำเอากระสอบทรายมาวางเป็นแนวกั้นปิดถนนทางเข้าออกหมู่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นทะลักเข้ามาท่วมบริเวณลานหรือศาลาของหมู่บ้านเพื่อจะใช้เป็นที่จอดรถและพักนอนชั่วคราวให้กับชาวบ้าน พร้อมกันนี้นะครับก็อยากวอนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นขอให้เข้ามาช่วยเหลือและช่วยบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็ ช่วยเหลือกันไปก่อนนะครับตอนนี้ เอาในเรื่องด้านน้ำเราก็ จะช่วยกันกั้นกระสอบทรายเพื่อจะได้มี ที่อยู่อาศัยที่จอดรถแล้วก็ตอนนี้เรื่องในด้านอาหารการกินก็ยังไม่มีหน่วยงาน ที่ไหนเข้ามาช่วยนะครับ
ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ได้เดินทางมาติดตามสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำป่าสักแห่งนี้เนื่องจากเป็นพื้นที่ริมน้ำที่ได้รับผลกระทบหนักได้มีการสอบถามถึงแนวทางการช่วยเหลือภายในจังหวัดนะครับก็ ทางนายกเองก็ยอมรับว่ามีหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็พยายามที่จะบรรเทาผลกระทบและเอาเข้าไปดูแลให้มากที่สุดแต่ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องของฝนที่เป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ ขณะนี้นะครับสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือจากข้อมูลของกรมชลประทานบอกว่าแนวโน้มของน้ำเหนือนั้นลดลงบ้างนะครับก็จะส่งผลต่อน้ำที่จะไหลมาในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่สิ่งที่ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็เป็นห่วงต่อไปคือเรื่องของฝนหากมีการตกลงมาเพิ่มเติมก็จะมีผลต่อการระบายน้ำในพื้นที่และทั้งหมดก็คือสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดนะครับที่บริเวณริมแม่น้ำป่าสักท้ายเขื่อนพระราม 6 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ